สตูล สงบ สะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์ สตูลมาจากคำว่าสโตย แปลว่ากระท้อน และยังได้รับสมญานามว่า นครสโตยมัมบังสการา สตูล เมืองแห่งพระสมุทรเทวา เมืองที่รวบรวมความหลากหลายทางวัฒนธรรม เมืองที่รวบรวมความอุดมสมบูรณ์ และเป็นเมืองที่รวบรวมความสุขสงบและความประทับใจให้แก่ผู้มาเยือน โดยเฉพาะงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคใต้ ซึ่งจังหวัดสตูลเป็นเจ้าภาพหลักในปีนี้
จริงๆแล้วมันก็เกิดมานานพอสมควรแล้วนะครับนับมาถึงวันนี้ก็ เป็นครั้งที่ 70 แล้วนะครับที่สตูล ได้รับมอบหมายเป็นเจ้าภาพจากทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับโดยในครั้งแรกเนี่ยก็เมื่อปี 2455 นะครับโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ก็ได้เสด็จไป เปิดงานครั้งแรกที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ ก็ซึ่งในการจัด กิจกรรมศิลปกรรมในช่วงแรกๆนั้นก็คือจะ ต้องการที่จะให้ เด็กทั้งหญิงทั้งชายมีความสนใจในเรื่องของศิลปหัตถกรรมนะครับเพื่อที่จะใช้ในการประกอบอาชีพ เป็นหลักนะครับอยากที่จะให้ศิลปหัตถกรรมนั้นเป็นส่วนที่จะทำให้เขาสามารถที่จะประกอบอาชีพได้ครับ ในยุคนี้นะครับซึ่งเราก็คงเห็นในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าทางวัตถุทางเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับสิ่งที่เด็กจำเป็นจะต้องมีก็คือสิ่งที่เขาจะต้องสามารถปรับเปลี่ยนเข้ามาใช้ชีวิตได้กับการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีการพัฒนาในเรื่องของทักษะชีวิตนะครับที่จะทำให้เด็กๆเขาสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุขและก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองนะครับสามารถที่จะ อยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยอันนี้ก็ถือว่า ผมว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับในเรื่องของทักษะชีวิตเรื่องของการที่จะเอาความรู้เอาสิ่งที่เขามีไปประกอบอาชีพเพื่อให้มีรายได้ดูแลช่วยเหลือครอบครัวทำให้ครอบครัวสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขเพราะว่าครอบครัวเป็นพื้นฐานที่สำคัญของชีวิตเด็กครับ
มาเล่าเรื่องความฝันภาษามะนิค่ะ ดีใจค่ะ ได้มีโอกาสได้ร่วมกับเพื่อนเพื่อนค่ะ แล้วก็ได้มาเห็นคนเขาด้วยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสหนูได้มายืนอยู่จุดนี้ค่ะ
เด็กใต้รักถิ่น สืบศิลป์ศาสตร์สร้าง นำไทยสู่ทาง นวัตกรรมล้ำไกล การจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ เป็นการเปิดเวทีให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถ ด้านวิชาการ ความเป็นเลิศด้านกีฬา ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ การแสดงและสิ่งประดิษฐ์ และยังเป็นเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครูและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้ชื่นชมความสามารถของบุตรหลาน ซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงคุณภาพการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการวางรากฐานที่มั่นคงในระดับที่สูงขึ้นต่อไป